สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมยังคงอยู่ที่ลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับผมอยู่บริเวณสะพานฮังเกอร์ฟอร์ดนะครับ ข้างล่างก็คือแม่น้ำ Thames จากจุดนี้ผมเชื่อว่าน่าจะเห็นสถานที่สำคัญของลอนดอนได้มากที่สุดจุดหนึ่งนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือ London Eye นะครับ อันนั้นก็คือเวสต์มินสเตอร์ก็เป็นในส่วนของเอ่อที่ทำการรัฐสภานะครับ Bigben แล้วก็ไล่มาสีแดงๆนั้นก็จะเป็นสกอตแลนด์ยาร์ดเก่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระทรวงการป้องกันประเทศ แล้วก็มาถึงตรงนี้นะครับก็จะเป็น Whitehall Library นะครับ หลายๆจุดตรงนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญนะครับถ้าหากมีเวลามาก็ให้ขึ้นมาบนสะพานฮังเกอร์ฟอร์ดแห่งนี้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันนะครับว่าริมแม่น้ำ Thames รอบๆที่ไม่ใช่แลนด์มาร์คสำคัญเนี่ยตามจุดตรอกซอกซอยทั้งหลายมีอะไรที่น่าสนใจบ้างว่าแล้วก็ตามกันไปเลยครับ คุณผู้ชมครับเห็นแม่กุญแจแบบนี้คุ้นๆไหมครับผมยังไม่ทันลงจากสะพานเลยก็เห็นแม่กุญแจแบบนี้ แล้วก็มีการเขียนชื่อที่ลงที่รักอะไรก็ว่ากันไป ก่อนหน้านี้แบบนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นสไตล์เอเชียนะครับที่หลายคนจำกันได้เราไป โซนอร์ททาวเวอร์เนี่ยที่ติดกันอยู่เต็มไปหมดอ่ะแล้วเราคุยกันว่ามันเป็นพลังแห่งความรักหรือว่าเป็นพลังแห่งความเชื่อ ผมว่า ฝั่งยุโรปไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้นะครับแต่มันก็ มีขึ้นมาแล้ว ไม่แน่ใจว่า อีกกี่ปีมันจะเต็มไปด้วยแม่กุญแจแบบนี้ผมว่าถ้าเกิดมันเต็มไปด้วยแม่กุญแจมันคงจะไม่สวยแน่เลยนะครับแต่ว่า มันก็เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะครับ พื้นฐานเลยผมว่าผมเห็นที่แรกที่กำแพงเมืองจีน แล้วก็เยอะๆที่เกาหลี ไม่รู้จะเห็นอะไรแปลกๆในสไตล์แบบนี้กันอีกหรือเปล่านะครับลงไปข้างล่างกันดีกว่าครับ
คุณผู้ชมครับผู้คนในสหราชอาณาจักรรวมไปถึงประเทศในโลกตะวันตกอื่นๆนั้นไม่เหมือนกับบ้านเราตรงที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงธรรมชาติต้นไม้สายน้ำ วันที่อากาศดีๆนะครับต้องออกมารับแสงที่เตียงผ้าใบอย่างที่เห็น ที่สำคัญพวกเขาให้ความสำคัญกับศิลปิน ไม่ว่าจะเป็นศิลปินบนเวทีหรือว่าศิลปินข้างถนน เขาให้คุณค่าและก็ให้ราคากับกลุ่มคนกลุ่มนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ไปฟังเพลงเพราะๆที่อยู่ริมถนนในย่าน Embankment กันครับ
คุณผู้ชมครับข้างหลังผมนี้ก็คืออนุสาวรีย์ของไมเคิลฟาราเดย์นะครับ ตอนแรกเราจะไปบ้านเบนจามินแฟรงคลินนะครับแต่ว่าคงจะหลงทางนะครับ เราเจอท่านอยู่บริเวณหน้าสถาบัน Electrical Engineering ก็คือสถาบัน เอ่อ Engineer วิศวกรรมไฟฟ้านะครับ อนุสาวรีย์ฟาราเดย์ก็ทำให้เราได้เห็นอะไรที่เป็นความเจริญก้าวหน้าของอังกฤษมากมายนะครับ สมัยก่อนท่านก็เป็นคนที่จบประถมนะครับเรียกได้ว่าเป็นเด็กส่งหนังสือพิมพ์ธรรมดาต่อมาก็ด้วยความขยันขันแข็งนะครับก็ได้รับการเชิดชูจนกลายเป็นเด็กเย็บตัวหนังสือนะครับ ไปไปมาๆก็อ่านหนังสืออยู่เป็นประจำทุกวันทุกวันทุกวันทำให้เขามีความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวิทยาศาสตร์มากขึ้น ทำให้เขาได้พัฒนาได้นำเสนอแนวความคิดหลากหลายอย่างนะครับจนเมื่อเขาไปฝรั่งเศสแล้วก็เดินทางไปศึกษาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเคมีมากขึ้นก็ไปเจอกับแอมแปร์หลังจากนั้นก็ทำให้เขาได้คิดค้นเรื่องราวของการเหนี่ยวนำแม่เหล็กไฟฟ้านะครับจนกลายเป็นที่มาของไดนาโมในปัจจุบันนี้หลังจากที่เขาได้มีความรู้มากขึ้นนะครับก็ได้ไปศึกษาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเคมี จนสามารถที่จะใช้กระแสไฟฟ้าเนี่ยในการแยกธาตุแยกโลหะออกจากกันได้ และท้ายที่สุดก่อนที่ท่านจะเกษียณออกจากการเป็นราชบัณฑิตเนี่ยผลงานสุดท้ายเลยก็คือการคิดค้นโลหะผสมระหว่างเหล็กกับนิกเกิล และกลายเป็นสแตนเลสในที่สุด นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งคุณูปการที่ผมเล่าให้ฟังของไมเคิลฟาราเดย์นะครับ ที่ อังกฤษเนี่ยเวลาเราเห็นอนุสาวรีย์เนี่ยเฮ้ย นี่มันคือชื่อที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่เด็กทั้งนั้นเลยยังจะมีเซอร์ไอแซคนิวตัน แล้วก็จะมีเซอร์ชาลส์ดาร์วินโอ้ยังมีอีกหลายคนนะครับซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับสถานที่ต่างๆที่เราจะพาคุณผู้ชมไปโดยเฉพาะ museum แต่ว่าวันนี้ ก็ให้ได้รู้เกี่ยวข้องกับภูมิปัญญาแล้วก็ พัฒนาการของโลกซึ่งเกิดขึ้นจากภูมิปัญญาของคนอังกฤษนะครับและข้างหลังนี่ก็คือไมเคิลฟาราเดย์ครับ ผมมาถึงจุดที่เขาเรียกว่าเป็น skateboard park แล้วนะครับ ข้างหลังก็ไม่ได้มีเฉพาะตัวสเก็ตบอร์ดที่เล่นแต่เพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีคนมาซ้อม jazz dance รวมไปถึงจักรยานผาดโผนแบบ บี เอ็ม เอ็กซ์ ด้วยนะครับ ดูแล้วก็คล้ายๆกับลาน Extreme ในการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ อันนี้ถ้าจะพูดให้ได้ใกล้เคียงมากที่สุด แต่ส่วนทั่วๆไปแล้วผมว่าเมืองไทยก็คงไม่สามารถที่จะหาที่เล่นได้มากมายขนาดนี้ ใครที่เคยไปที่สิงคโปร์นะครับ ใต้สถานี City Hall ก็มีจุดว่างๆนี่เขาก็มาเล่นมาออกกำลังกายเบรกแดนซ์แล้วก็เล่นอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ที่นี่เป็นที่ที่โด่งดังอย่างมากนะครับ แล้วก็ได้รับความนิยมตั้งแต่ปีปี เจ็ดสิบ เป็นต้นมา มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ ทางเทศบาลก็มีดำริที่จะทำลายทุบทิ้งมันไป เพราะเห็นว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มั่วสุมแล้วก็ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็มีการรณรงค์แล้วก็พยายามที่จะรักษาพื้นที่ศิลปะบนท้องถนนแบบ urban ตรงนี้เอาไว้เนี่ยเขาก็เลยกำหนดโครงการที่ชื่อว่า Save the South Bank ขึ้นมา แล้วท้ายที่สุดก็ประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ก็มีการติดไฟ มีการติดกล้องวงจรปิด ก็พยายามทำให้ศิลปะและก็การออกกำลังกายบนท้องถนนแบบนี้เป็นสิ่งที่มีการยอมรับแล้วก็สามารถมีพื้นที่อยู่ในแบบของเขา ซึ่งก็จะแตกต่างจากดนตรีคลาสสิกที่เราเห็นมาตั้งแต่ต้นรายการครับ
Stand in the front and shake it out for the God. Standing.
ยังคงเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับศิลปะและก็พื้นที่ตามท้องถนนนะครับ ผมเดินมาในฝั่ง Gallery Wharf นะครับ ตรงนี้ฮะ ก็มีหนังสือที่เกี่ยวข้องกับบทละครบทประพันธ์อะไรทั้งหลายนะครับ แต่ว่า ก็อย่างว่านะครับ วันนี้ตกประมาณสองทุ่มแล้วเขาก็เริ่มที่จะเก็บข้าวเก็บของแล้วนะครับ แต่ก็ สิ่งที่แลกกันไปก็คือมี ผู้คนที่เลิกงานก็เริ่มที่จะมาสังสรรค์กินบรรยากาศยามเย็น กับ ลมเย็นๆนะครับ ใน ริมแม่น้ำ Thames นอกเหนือจากตัวสิ่งที่เป็นพื้นที่จัดแสดงแล้วก็ขายของแล้วนะครับ อาร์ตริมแม่น้ำ Thames เนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นได้จากรูปปั้น งานศิลปะ รวมไปถึงชิ้นงานต่างๆที่อยู่ในบริเวณนี้ ซึ่งปกติแล้วก็จะสลับสับเปลี่ยนมาให้ชมกันครับ ข้างหลังผมก็มี Animal Art Fair นะครับ แต่ว่าไม่ได้ลงทะเบียนมาก่อน ก็ไม่อยากจะเข้าไปสอบถามแล้วก็เข้าไปนะครับ แต่ว่าที่เห็นข้างๆนี่ฮะ Airstream Cafe รถแบบนี้เนี่ย เมืองนอกก็รู้จักกันดีนะครับ เป็นรถ Airstream ก็ บางทีเราจะไปต่างจังหวัด หรือว่าจะไปนอนค้างอ้างแรมที่ไหนเนี่ยก็ใช้รถข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ลากตัว Airstream เนี่ย ไปเป็นที่นอนไปเป็นห้องครัวไปเป็นอะไรก็ตาม แต่ว่าที่เนี่ยก็ถูกใช้มาเป็น ร้านอาหารขายพวกของกินดื่มแบบง่ายๆนะครับ ถ้าไปที่นิวซีแลนด์เนี่ยเราจะเห็นรถบ้านที่เขาเรียกว่าเป็น camper van นะครับ ก็เป็นบ้านแล้วก็ข้างในก็สามารถที่จะพักผ่อนนอนหลับ แล้วก็สามารถที่จะ เข้าห้องน้ำห้องท่าได้ด้วยก็ปลอดภัยทีเดียวนะครับ แบบนี้ ทั่วโลกก็มีเยอะแล้วนะครับ แต่ว่าเมืองไทยเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็น น่าจะไม่เห็นเลยมั้งครับ ที่จะมี Airstream แบบนี้ไปตั้งที่ไหน ก็น่ารักดีครับ
Upon pillars of salt and pillars of sand, I hear Jerusalem bells are ringing.
ผมมาถึงจุดสุดท้ายของ South Bank นะครับ ก็มาเจอชิ้นงานที่ฉลองในวโรกาสมหามงคลนะครับ ครองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี ก็จะมีงานซึ่งเป็นสัตว์สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับกษัตริย์ เกี่ยวข้องกับราชวงศ์ในมิติต่างๆนะครับ แต่ว่าก็เป็นการเลียนแบบโดยเอาศิลปะสมัยใหม่มาเชื่อมโยงกับตำนานและก็สัญลักษณ์ในแบบเก่า อย่างที่เห็นเนี่ยก็คือเป็น Unicorn of Scotland ก็ตั้งแต่ในสมัยศตวรรษที่ สิบหก นะครับ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ของเขานะครับ ผมคงอธิบายได้ไม่ละเอียด อันนี้ก็คือเป็นตัวกริฟฟิน ตัวนี้ก็คือเป็นสิงโตขาว ก็เกี่ยวพันกับ King Edward ที่ สี่ นะครับ นกเหยี่ยว Black Bull กระทิงสีดำ พระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ สี่ สิงโตก็คงจะเป็นสัญลักษณ์ของ สหราชอาณาจักรนะครับ The Lion of England ก็เกี่ยวพันตั้งแต่ในสมัยพระเจ้าเจมส์ที่หนึ่งในการครองบัลลังก์ อังกฤษในปี หนึ่งพันหกร้อยสาม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานศิลปะนะครับที่ ฉลอง สิริราชสมบัติ แล้วก็เป็นศิลปะแบบสมัยใหม่บนริมแม่น้ำ Thames ในเขต South Bank ครับ วันนี้ผมขอปิดท้ายด้วยศิลปะของชายคนหนึ่งนะครับที่กำลังสร้างผลงานที่เป็นประติมากรรมหรือว่างานปั้นที่เป็น sculpture ขึ้นมา เขาพยายามที่จะทำทรายให้เป็นม้าให้เป็นยูนิคอร์น โดยแนวความคิดของเขาด้วยฝีมือด้วยความสามารถ ผมว่าถ้าเรามีพื้นที่ ให้กับผู้คนได้แสดงออกทางความคิดจินตนาการศิลปะนี่แหละครับจะเป็นสิ่งที่จะลงโลกของเราให้น่าอยู่มากขึ้น ช่วยกันเพิ่มพื้นที่ศิลปะ ให้กับคนที่มีความรู้ความสามารถมีฝีมือให้บ้านเราช่วยกันจะลงสังคมนี้เลยครับ
Would sing. Now the old king is dead, long live the king. One minute I held the key. Next.